จ๊ะเอ๋ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่เราจะทำศิลปะกัน เรามาวอร์มร่างกายกันดีกว่า เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วลุกขึ้นมาเลยค่ะ ลุกขึ้นเลยค่ะ ลุกขึ้นแล้วกำมือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ อ้าวพร้อมแล้วนะคะ กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมา กางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูมือตรงหมุนไปรอบตัวค่ะเป็นยังไงคะเด็กๆอ่าเราได้วอร์มร่างกายแล้ว เดี๋ยวเราไปทำศิลปะกันเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้เรามาทำไฟฉายกันนะคะเราจะมาประดิษฐ์ไฟฉายกันนะคะก่อนที่เราจะประดิษฐ์เรามารู้จักอุปกรณ์สำคัญที่เราจะต้องหามาทำกันก่อนนะคะอันดับอันดับแรกก็คือแกนกระดาษทิชชู่ที่บ้านใครมีนะคะใช้กระดาษแกนกระดาษทิชชู่ได้อันดับที่สองก็คือกล่องยาสีฟันหรือกล่องอะไรก็ได้ค่ะที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะที่บ้านใครมีนะคะก็เอามาทำได้นะคะแล้วก็กระดาษนะคะกระดาษสีแบบนี้เป็นกระดาษสีก็ได้นะคะกระดาษนิตยสารก็ได้แล้วแต่นะคะหรือกระดาษสีขาวนะคะแล้วก็อันหนึ่งก็คือกระดาษแก้วซึ่งเด็กๆจะได้คนละสีกันนะคะสีแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็จะได้สีเหลืองสีชมพูสีน้ำเงินก็มีแล้วแต่นะคะแล้วก็อีกอย่างก็คือสีไม้เพื่อตกแต่งนะคะแล้วก็สีเทียนนะคะ เอาละค่ะในเมื่อเด็กๆอ่าแล้วก็อ๋อลืมไปอีกอย่างหนึ่งค่ะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือกาวค่ะครูกัลลืมขอโทษทีค่ะเอาละค่ะ เรามาทำกันเลยเริ่มทำกันเลยอันดับแรกครูกัลจะใช้แกนกระดาษทิชชู่ก่อนนะคะเวลาเด็กทำใช้กาวทาก่อนนะคะ อ่าใช้กาว นะคะถ้าใครไม่มีกาว อ่าใช้กาวนะคะกาวทารอบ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 นี้ก่อนเลย อ่าทาให้รอบรอบ พอรอบๆเสร็จแล้วเด็กๆก็เอา กระดาษแก้วที่คุณครูเตรียมไปให้ประกบลงไปแบบนี้นะคะ เนี่ยกดลงไปแบบนี้เราค่อยๆบีบบีบบีบลงไปนะคะหุ้มลงไปแบบนี้เลย นะคะ เอาลงไปให้ได้ลักษณะแบบนี้เห็นไหมคะเสร็จแล้วนี่นะคะได้แบบนี้นะคะ ก็นำกระดาษ นะกระดาษสีขาวนะหรือกระดาษสีก็ได้ใครมีกระดาษสีวัดขนาดก่อนนะคะ ให้วัดขนาดก่อนว่าเราจะใช้ประมาณเท่าไหร่ อ่าครูกันก็ได้แล้วครูกันก็ไม้บรรทัดมาทาบ อ่าได้ความยาวเท่านี้นะคะเอามาทาบแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดฉีก ฉีกให้พอดีเสร็จแล้วก็ทากาวอันแรกก่อน เนี่ยทากาวปื๊ด นะคะ ทากาวเสร็จแล้วก็มาประกบอ่ะโทษทีค่ะทาผิดด้านเอาใหม่เอาใหม่ อ่าทากาว ทากาวด้านนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ วัดเลยให้พอดีกะให้พอดีค่ะ แบบนี้ นะก็ม้วนล้อมรอบเลยม้วนปิดล้อมรอบ อ่า เสร็จแล้วก็เอากาวทาอีกรอบนึง นะคะทากาวตรงนี้ อ่าด้านนี้ ค่ะ อ่าทานี่ก็เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เสร็จแล้วแว่นขยอ่าไฟฉายนะคะเด็กๆก็เวลาเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่องแบบนี้นะคะถ้าเด็กๆอยากจะตกแต่งให้สวยงามอีกเด็กๆก็ทำที่กดสำหรับไฟฉายมันจะมีที่กดปุ่มกดใช่ไหมคะ อ่าปุ่มกด ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมอ่าระบายสี เป็นปุ่มกดอ่าแล้วก็ปุ่มสีแดงมีสองปุ่มครูกันให้มีสองปุ่ม อ่า นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะของครูกันเสร็จแล้วนะคะอ่าไฟฉายของครูกันเสร็จแล้วเด็กๆอยากส่องไหมคะ อ้าวเดี๋ยววันนี้ครูกันจะพาเด็กๆไปส่องดูสิ่งต่างๆบริเวณโรงเรียนของเราเด็กๆอยากไปหรือยังคะ อยากไปแล้วใช่ไหมคะอยากไปแล้วตามครูกันมาเลยค่ะ ค่ะเด็กๆตามมาแล้วใช่ไหมคะมาเลยค่ะครูกันจะพาเด็กๆมาส่องดูอะไรคะเนี่ย จะพาเด็กๆมาส่องดูปลา อ่าครูกันจะส่องดูปลาอุ้ยปลาของครูกันเห็นเป็นสี แดงนะคะปลากำลังแหวกว่ายอยู่นี่เห็นไหมคะครูกันเห็นปลาเป็นสีแดงค่ะ เห็นไหมคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปส่องดูนกอีกนะคะดูสินกของครูกันจะเป็นตัวอะไรสีเห็นสีอะไรนะ อ่า อ้าวนกของครูกันก็มองเห็นเป็นตัวสีแดงค่ะ นะคะเพราะว่าแว่นไฟฉายของครูกันตรงนี้มันเป็นสีแดงฉะนั้นเวลาครูกันส่องอะไรก็จะเห็นเป็นสีแดงนะคะอ้าวดูฮิปโปฮิปโปก็ยังออกสีแดงเลยค่ะนะคะอ้าวดูส่องดูต้นไม้สิ อ่าต้นไม้ก็ออกสีแดงๆนิดๆนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ อ่าเห็นไหมนะคะค่ะเห็นไหมคะเด็กๆอ่าไฟฉายอันนี้สามารถส่องสิ่งต่างๆ รอบบริเวณตัวเราหรือรอบบ้านของเด็กๆ เด็กๆมีสวนต้นไม้ มีสวนดอกไม้ หรือบริเวณอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เด็กๆไปเดินนะคะ เดินส่องมา ดูซิว่าของเด็กๆจะเป็นสีอะไรจะเห็นสีอะไรนะคะ แต่เอ๊ะเราจะเอาไฟฉายของเราเนี่ยไปส่องดวงอาทิตย์ไม่ได้นะคะ เพราะจะทำให้เราเสียสายตาเพราะแสงของดวงอาทิตย์น่าจะเป็นอันตรายนะคะ เวลาส่องตอนกลางวันจะเป็นอันตรายต่อสายตาของเรา จะทำให้เราสายตาเสียนะคะ เด็กๆสามารถส่องสิ่งต่างๆ รอบตัวของเด็กๆเองได้หมดยกเว้นนะคะอ่าไม่ไม่ส่องแสงดวงอาทิตย์นะคะเอาละค่ะ วันนี้ครูกัลก็พอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปสำรวจบริเวณบ้านของตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย